สวัสดีครับผมก็พบกับผม BOSSER Monster Kai นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาสอนสร้างประตูสามคูณสาม hipster door นะครับ อ้าวพี่ทำไมทำสามคูณสาม hipster door อีกแล้ว อ่าผมก็จะบอกว่า คืออันเก่ามันค่อนข้างที่จะ ขนาดใหญ่นะ แล้วก็ ทำงานได้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่คือ อันนี้ผมเอามาทำใหม่ก็จริงนะ เพราะว่า อ่าผมคิดว่าผมทำใหม่แล้วมันค่อนข้างดีกว่าเดิมเยอะนะ โอเค นี่ครับก็ประมาณนี้เนาะ ขนาดรวมๆทั้งหมดทั้งหมดเนาะก็ ประมาณ สองร้อยสิบหกบล็อกนะ โอเค เราให้กดที่ lever ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ตอนปิดก็ทำงานค่อนข้างเร็ว แล้วเราก็ต้องรอสักพักนะครับ รอจนกว่าไอ้เจ้าตรงนี้ มันจะส่งของเข้าไปที่ตรงนี้หมดนะจำนวน ยี่สิบสอง ชิ้นนะครับ ของไอเทมในตรงนี้ โอเค พอมันครบแล้วนะครับ เราค่อยสามารถกด lever ตรงนี้ได้ ก็จะขึ้นไปจึ๊บจึ๊บเก็บขึ้นมานะครับ โอเค ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการสร้างถือว่ามันใช้ค่อนข้างเยอะเลยนะ นี่ครับ โอเค ทั้งหมดนี้เลยนะครับ คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการสร้างนะครับ โอเค เรามาทำส่วนของ รูปแบบของพิสตันกันเลยดีกว่าเนาะ โอเค ให้เราทำเป็น แบบลักษณะของ ประตู ห้าคูณห้านะ แบบด้านล่าง แต่ตรงนี้จะสูงขึ้นเป็นสี่บล็อกนะ เนี่ยแบบสามตัวเรียงกันขึ้นไปสามแถบนะครับ แล้วก็ สี่แถบนะครับ ขึ้นไปแบบนี้ โอเค ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ พิสตันขนาดสามคูณสี่ ตรงนี้ก็วางบล็อกไว้สองบล็อก ตรงนี้ก็ sticky piston นะครับสองตัว แล้วก็ทุบบล็อกออก แบบนี้แล้วก็เอาบล็อก redstone นะครับ วาง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ตรงด้านบนก็วางบล็อก ตรงนี้นะครับให้เราใส่เป็น sticky piston วางมาสามตัวแบบนี้ แล้วก็ observer หันหน้าขึ้นข้างบนนะครับ ตรง sticky piston ตัวนี้โอเค มันจะได้ในลักษณะแบบนี้เนาะ โอเค ตรงนี้เราก็จะมาทำส่วนของ Double Extender ของตัวนี้นะครับ อ่าฮะ เดี๋ยวนะ อืม ตรงนี้ก็วางมาแบบนี้ เอา piston วางไว้ตรงนี้ lever แล้วก็กดลง แล้วก็วาง redstone torch ตรงนี้ สามตัว ตรงนี้ก็ observer ไป สองตัวแบบนี้นะครับ ตัวสอง สอง สองตัว โอเค ตรงนี้ก็ให้เราวางเป็น piston นะครับ piston piston แล้วก็ observer ตรงนี้ ตรงด้านล่างก็ observer นะครับ สามตัว สามตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เราเอา trapdoor นะครับ trapdoor วางไว้ตรงนี้ ปึ๊บ observer ตรงนี้ สองตัวเลย แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการวาง redstone ตรงนี้ ตรงนี้ให้เราวางเป็น repeater นะครับ ติ๊กสามโอเคนะครับ ติ๊กสามตรงนี้ อ่า โอเค แล้วก็วางกลับคืนนะ โอเค ต่อไปนะครับ ให้เราวางอ่ะ อืม redstone torch ไว้ตรงนี้ แล้วก็ sticky piston นะครับ ให้เราเอา furnace วางไว้ตรงนี้ แล้วให้เราเอา item นะครับ ใส่เข้าไปใน furnace กี่ชิ้นก็ได้นะ หนึ่งชิ้นก็ได้นะครับ ตรงนี้ให้เราใช้เป็น redstone lamp นะครับ แล้วก็ comparator ปึ๊บ แล้วก็ repeater แล้วก็ observer ตรงนี้หันหน้าลง เอาระฆังวางไว้ตรงนี้ วางบล็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็วาง piston ขึ้นแบบนี้ piston แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการวาง อ่า แบบนี้ ลงมา สองตัว วางบล็อก ให้เราเอาแป้นเหยียบนะครับ pressure plate วางไว้ตรงนี้ นี้ทุบออกก่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้ด้วย ทุบออกก่อน แล้วให้เราวางรางรถไฟ ใส่เร็วนะครับ ตรงนี้ แล้วก็วางบล็อกเหมือนเดิม แล้วก็เอาฉลับนะครับ วางไว้ตรงนี้ ใส่ระฆัง ปึ้ง แบบนี้ ตรงนี้ให้เราใส่เป็น observer redstone แล้วก็ตรงนี้ก็ใส่เป็น piston แล้วก็ jukebox วางไว้แบบนี้ แล้วก็ redstone torch ตรงนี้ ใส่เป็น piston ตรงนี้ redstone torch ไว้ข้างๆ อ่า ตรงนี้พอนะครับ ข้างๆตรงนี้ แล้วก็ให้เราวาง obsidian นะครับ ตรงด้านบนตรงนี้ แล้วก็ redstone torch ตรงนี้ โอเค ต่อไปนะครับให้เราวาง slab แล้วก็ repeater ตรงนี้นะครับไม่ต้องติ๊กสุดนะครับ ติ๊กแค่สามพอ อ่าฮะ ตรงนี้ให้เราเอา piston หันหน้าเข้าไปตรง jukebox แล้วก็ piston แบบนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ให้เราวาง บล็อกตรงนี้แล้วก็วาง อ่า เร็วลงไป อาจจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ โอเค เมื่อกี้เผลอไปกดนั่งรถไฟนะ ให้เราวาง pressure plate ตรงนี้ slab แล้วก็ redstone แล้วก็ redstone torch โอเค แบบนี้ นะครับ ต่อไปนะครับให้เราวางเหรอ เรามาดูส่วนของตรงนี้ให้เราวางเป็น อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แป๊บหนึ่ง ตรงนี้นะครับให้เราเปลี่ยนเป็นเอ่อ วาง obsidian นะครับ ตรงนี้ obsidian แล้วก็ piston แล้วก็ redstone torch ตรงนี้ แล้วก็บล็อก ตรงนี้ให้เราวางเป็น repeater แล้วก็ repeater แล้วก็บล็อก โอเค ตรงนี้นะครับให้เราวาง observer ให้มันหันหน้าขึ้นนะ แบบนี้ จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับให้เราวางเป็น hopper นะครับ หันหน้าเข้าหากัน เราจะใช้สูตร hopper time นะครับ เวลา ใช้ hopper เป็นตัวกำหนดเวลา อ่า จาก อ่า redstone lamp observer ลงมา แล้วก็ observer มาทางนี้ ตรงนี้นะครับให้เราใช้เป็น อ่า comparator ให้เราเอาไอเทมนะครับ ใส่เข้าไปในตรงนี้นะครับจำนวน ยี่สิบสอง ชิ้น ยี่สิบสอง ชิ้น โอเคแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการวาง observer หันหน้าเข้าไปตรงนี้ด้วย ตรงนี้วางบล็อกนะครับ ต่อมาให้เราวางเป็น repeater ติ๊กสุดนะครับ สองตัว แบบนี้ ตรงนี้ให้เราวางบล็อก แล้วก็ sticky piston observer แล้วก็บล็อกตรงนี้ observer ตรงนี้ แล้วเราก็ทำการวาง repeater ติ๊กสุดตรงนี้ สองตัว แล้วก็ redstone ตรงนี้ ให้เราวาง obsidian ตรงนี้นะครับผม อ่า ตรงนี้ให้เราวางเป็น piston แล้วก็วาง piston หันหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วย โอเค ตรงนี้อาจจะทำยากหน่อยนะ แป๊บหนึ่ง ผมน่าจะต้องทำตรงนี้ก่อนนะ อ่า ทุบตรงนี้ออกก่อนนะครับผม แล้วให้เราวางหุ่นไว้ตรงนี้ เอา observer นะครับ หันหน้าไปทางนี้ แล้วก็ให้มันดันลงมา ดันลงมาแบบนี้นะครับ แล้วให้เราเอา texture plate texture plate วางไว้ปุ๊บ โอเค แล้วตรงนี้ก็วางบล็อกทับไว้เช่นเดิมนะ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวถูกไหมเนี่ย อ่าฮะ โอเคได้อยู่มั้งนะ มั้งมั้งมั้ง ตรงนี้ก็ให้เราวางแบบนี้เลย วางเป็นรั้วตรงนี้ แล้วก็รางรถไฟวางไว้ตรงนี้ แล้วก็เอารถไฟนะครับ แล้วก็ชนเข้าไปให้ติดที่รั้ว แล้วให้เราเอา piston นะครับ ดันมันเข้าไป ปึ๊บแบบนี้ แล้วก็ให้เราวาง redstone torch ตรงนี้นะครับ แล้วก็บล็อกตรงนี้ ตรงนี้ให้เราวาง observer หันหน้าลงแล้วก็หันหน้าไปทาง piston ตัวนี้ แล้วก็วาง redstone ตรงนี้ ตรงนี้ก็วางบล็อกกั้นไว้นะครับ ตรงนี้นะครับให้เราทำเป็นเอาระฆังนะครับ วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ observer ตามด้วยบล็อก แล้วก็ sticky piston ตรงนี้ แล้วก็ observer บน sticky piston นะครับ โอเค ให้มันหันหน้าเข้าตรงนี้ piston ตัวนี้นะครับ โอเค ขั้นตอนนี้ถือ ไม่แน่ใจนะ ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่สำหรับขั้นตอนนี้ เดี๋ยวผมขอทดสอบก่อน ไอ้ตรง Triple Extender ตรงนี้อ๋อ ผมน่าจะลืมวางใยแมงมุมนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราเอาใยแมงมุมนะครับ อ่า ใยแมงมุม วางไว้ตรงนี้ จึ๊บ แล้วก็ วางตรงนี้กลับเป็นเหมือนเดิมก่อน แล้วก็ลองดู จึ๊บ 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 โอเค อ่า ได้แล้วนะครับ ในส่วนของตรงนี้ ต่อไปนะครับ ให้เราวาง ตรงนี้ ผมจะต้องคิดวางก่อนนะ ไม่งั้นวางยาก ให้เราวางไอ้เจ้า Sticky Piston ตัวนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็ Observer แบบนี้ ต่อไปนะครับ ให้เราวาง Hopper นะครับ หันหน้าเข้าหากัน แบบนี้ ให้เราเอาไอเทมเข้าไปในตรงนี้กี่ชิ้นนะ จะไม่ได้แล้วนะ จำนวนเจ็ดชิ้น เจ็ดชิ้น ไม่ใช่แปดชิ้น โอเค เจ็ดชิ้นนะครับ แบบนี้ แล้วก็เอา observer หันหน้าลงแบบนี้ ให้เราเอา comparator นะครับ comparator วางไว้ตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้วางกลับเหมือนคืนเหมือนเดิม แล้วก็หันหน้าเข้า มาทางนี้ โอเค ตรงนี้หันหน้าลงก็หันหน้ามาทางนี้ แล้วก็หันหน้ามาทางนี้ วางบล็อก redstone แล้วก็บล็อกตรงนี้ ก็ repeater แล้วก็แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็ observer ลง หันหน้าลง แล้วก็ เดี๋ยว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 อ่าฮะ observer หันหน้ามาตรงนี้ แล้วก็ลงมาทางนี้ แล้วก็ observer นะครับ เข้าหันหน้ามาทางนี้ แล้วก็วางตรงนี้ ตรงนี้ให้เราวางเป็น piston นะครับผม ตรงนี้ให้เราวางเป็น piston เหมือนเดิม เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็วาง repeater ก็ติ๊กสุด แบบนี้นะครับ ตรงนี้เราต้องทำการทุบออกก่อน เพื่อให้เราวางรางรถไฟนะครับ ให้เราวางเร็วตรงนี้ แล้วก็เอาไม้คาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็วาง piston เดี๋ยวจะเผลอไปชนซะงั้น วางตรงนี้ทุบตรงนี้ โอเค แล้วก็ให้เราวาง อ่า pressure plate ตรงนี้ แล้วก็ observer หันหน้ามาแบบนี้ เดี๋ยว เกะกะทุกบอล ตรงนี้ให้เราวางเป็นเอ่อ redstone torch นะครับผม redstone torch ตรงนี้แล้วก็ observer ตรงนี้ ให้เราวางระฆังตรงนี้ แล้วก็ต่อ observer มาสองตัว แล้วก็ observer ขึ้น เดี๋ยวนะตรงนี้ทำไมมันดูแปลกๆแฮะผมทำถูกหรือเปล่าเนี่ย น่าถูกอยู่ละโอเค วางบล็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็วางเป็น เจ้า repeater แล้วก็ observer ตรงนี้ แล้วก็ repeater ตรงนี้ต้องทุบออกก่อนนะครับ แล้วก็ไปวาง repeater ตรงนี้ แล้วก็วางบล็อกกลับคืนมา แล้วตรงนี้ก็ repeater กลับเหมือนเดิม ตรงนี้ให้เราเออ วางกลับคืนนะ ที่ผมทุบไป โอเค มันจะได้แบบนี้ใช่ไหมครับ อ่า ของตรงนี้ใส่ยังใส่แล้ว อืม แป๊บหนึ่งนะ ขอเช็ค เผื่อมีอะไรผิดพลาด ตรงนี้ใส่ โอเค ถ้าเรามั่นใจแล้วนะครับ เราก็สามารถ ลองกดใช้งานดูนะ แต่อันนี้ผมยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ ผมจะ เอา Obsidian วางไว้ตรงนี้ก่อน เผื่อมันเกิดข้อผิดพลาดนะครับ แล้วเราก็ลองมากดใช้ดู ตอนปิด โอเค ตอนปิดได้นะครับ มาดูตอนเปิดกันนะครับ ว่ามันจะได้ผลหรือไม่ อ่า ไม่ได้แล้ว แบบนี้ไม่ใช่แล้ว ผมลืมวางอะไรไปนะ ทำไมมันกลายเป็นวงจรค้างอ่ะ ทำไมมันกลายเป็นวงจรค้าง อ๋อ ลืมวางฉลับเอง โอเค โทษทีนะครับ เมื่อกี้ผมลืมวางฉลับ โทษ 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 ขออภัยนะ ที่ผมทำผิด เพราะว่าผมก็ จะไม่ค่อยได้ ทำเสร็จแล้วก็มา เอ่อ ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะ แบบไม่ค่อยมีเวลาจริงๆ โอเค ให้เราวางทำวางกลับคืนเหมือนเดิม ตรงนี้ก็ให้เราวางฉลับนะ เมื่อกี้ผมลืมวางฉลับไว้ตรงนี้ อ่าฮะ แล้วก็ observer ขึ้นไปด้านบน แล้วก็ วางบล็อกตรงนี้ แล้วก็ repeater observer แล้วก็ repeater ติ๊กให้สุดเลย โอเคนะครับ แล้วก็ วางกลับคืนเหมือนเดิม โอเค อืม ก็ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรก็น่าจะได้นะครับ เอ๊ะ เอ๊ะ เกือบแล้ว เกือบแล้ว ตรงนี้ วาง ไอ้เจ้าตัวนี้ จุกบล็อกไว้ตรงนี้ด้วย แล้วก็ observer แล้วก็ลองมากดใช้ดู โอเค อ่า เดี๋ยวนะ ตรงนี้ผิด ผิดไป ตรงนี้ผมทำให้มันเร็วเกินไปหรือเปล่า ลองใหม่นะครับ ผม ผมน่าจะกดเร็วเกินไปนะ เนี่ย แบบเมื่อเรากดแล้วนะครับ เราก็ต้องรอ รอจนกว่าไอ้เจ้าตรงนี้ มันจะเอาของเข้าไปในตรงนี้จนครบ เมื่อกี้ผมน่าจะกดเร็วเกินไปนะครับ โอเค ลองดู โอเค แบบนี้ แบบนี้ น่าจะได้นะครับ โอเค แบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าได้แล้วนะครับผม อ่าฮะ แล้วก็เอาบล็อกมา วางปิดไว้ได้เลยนะครับ โอเค ปึ๊บปึ๊บ โอเคนะครับ ก็ได้แล้วนะครับสำหรับประตู สามคูณสาม hipster door นะครับ ที่แบบผมทำกระทัดรัดที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วนะครับผม โอเค แบบนี้นะครับ อ่าฮะ ครบแล้วเราก็กดได้เลย อืม ผิดพลาดอะไรอีก เดี๋ยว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  ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วนี่ อ่า แป๊บหนึ่งนะครับผม คลิปนี้แบบ โอเค รู้แล้ว ตรงนี้ครับต้องติ๊ก เมื่อกี้แบบ เมื่อกี้มันทำงานแบบเร็วเกินไปนะครับ เราต้อง ติ๊กตรงนี้นะครับ ให้กลายเป็นติ๊กสอง โอเค น่าจะได้ผลแล้ว รอสักพักนะครับ แล้วก็กดได้ อ่า ทำไมมันไม่ได้แฮะ ผมว่ามันจะต้อง ที่มันไม่ได้นะครับ ก็เพราะว่า อันนี้นะครับ มันเป็นกระจก แต่พอเราวางบล็อกเต็มตรงนี้ มันไม่ได้ เพราะ มันทำงาน เขาเรียกว่าตรงนี้บล็อกเต็มมันจะมีไฟ observer ที่โดน repeater ตรงนี้ไฟมันจะขึ้น เพราะฉะนั้นให้เราติ๊ก observer ตรงนี้นะครับ ให้สุดเลย โอ้ยแบตเหลือน้อย ให้สุดเลยนะครับ ติ๊กทั้งหมดนี้ให้สุดแล้วก็มาติ๊กตรงตรงนี้อีกนะครับ ให้กลายเป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็ทำให้กลายเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็ติ๊กสาม ตรงนี้ก็ให้เราติ๊กสุด ทุกอัน ทุกอันนะครับผม ทั้งสามอันเลย แล้วมันก็จะทำงานได้นะครับ โอเค มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ได้ มันก็จะไม่มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ โอเค แล้วก็สามารถวางบล็อกปิดได้เลยนะครับผม โอเค แบบกว่าจะหาเจอ โอ้โห มันเป็นแบบ สิ่งที่แบบ เอ่ม เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เออ ผมบอกไม่ถูก คือมันควรจะได้นะครับ แต่ถ้ามันเป็นบล็อกเต็มแบบนี้บางทีมันก็ไม่ได้ ถ้าเป็นกระจกแบบนี้ไฟมันก็จะไม่เข้ากับบล็อกกระจกไม่ได้นะครับ โอเค โอเคครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด like กด subscribe นะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ สวัสดีครับผม ว้าว